สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะทำเป็นคลิปทบทวนให้นะครับสำหรับใครที่ทำ Rich Menu 20 ปุ่ม แล้วก็ใช้ Postman ยังไม่คล่องนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับว่าทำอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยให้เราเข้าไปที่เว็บ postman.com ก่อนนะครับโอเคนะครับ ผมก็จะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บ postman.com แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับท่านก็จะเห็นเมนูที่ชื่อว่า Workspace นะครับ ให้ท่านคลิกไปที่ Workspace ครับ จริงๆแล้ว Workspace เนี่ยเราสามารถที่จะสร้าง Workspace ขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ Workspace เดิมก็คือชื่อว่า My Workspace เนี่ยก็ได้นะครับผมจะเข้าที่ My Workspace เหมือนเดิมนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ My Workspace ครับ ในกรณีที่ยังไม่เคย Import เลยนะครับ หรือ Import แล้วอยากลองทำใหม่ก็ลบตัว collection ตัวนี้อันเดิมออกก่อนก็ได้นะครับ วิธีลบก็แค่มาที่ 3 จุดตรงนี้ แล้วก็เลื่อนไปล่างสุดจะมีคำว่า delete ครับ แล้วก็กด delete อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ก็เหมือนเริ่มต้นยังไม่เคยทำเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นคำว่า new กับ import นะครับ ให้ท่านคลิกไปที่ import ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ลิงก์ครับ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านเอาลิงก์นะครับที่แชร์ให้นะครับมาวางตรงนี้ข้อ 11นะครับ Ctrl C แล้วก็วางลิงก์ลงไปครับ จากนั้นกดปุ่ม Continue ครับ แล้วก็กดปุ่ม Import อีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อ Import เสร็จแล้วท่านจะเห็นตรงนี้นะครับ Class Line API Example ซ้ายมือนี้นะครับ ท่านคลิกหนึ่งครั้งครับ พอคลิกหนึ่งครั้งที่ข้อความนี้นะครับ รอสักครู่ท่านก็จะเห็นคำว่าโทเค็นอยู่ตรงนี้นะครับ สีส้มๆตรงนี้ ให้ท่านไปเปิดบอทของท่านขึ้นมา แล้วก็ไปที่ Messaging API ครับ เลื่อนไปล่างสุดครับ แล้วก็ไป Run Issue นะครับ แล้วก็มันจะเป็น Reissue จากนั้นกดปุ่ม Copy ตรงนี้ครับ พอ Copy เสร็จกลับมาที่ Postman ครับ แล้วก็ลบ Access ตัวนี้ออกแล้ว Ctrl V วางลงไปแบบนี้ครับ จากนั้นมาที่ 3 จุดตรงนี้ครับ คลิกแล้วจะมีคำว่า Save ครับ คลิกคำว่า Save นี่คือ step แรกนะครับในการ Import เข้ามาก่อนนะครับ จากนั้น step ต่อไปก็คือคลิกที่ Messaging API ตรงนี้ 1 ครั้งครับ เลื่อนลงมาที่ Rich Menu 1 ครั้ง คลิกครับ เลื่อนลงมาที่ Set Rich Menu คลิกครับ แล้วก็นะครับเลื่อนหน้าจอขึ้นไปก็จะเห็น 3 step ที่ผมแนะนำก็คือ 1 Create Rich Menu ครับ คลิก 1 ครั้ง มาตรงนี้คลิก body ครับ แล้วท่านก็จะเห็นโค้ดเดิมนะครับ Ctrl A delete ไปเลย แล้วก็ไปนำนะครับ JSON นะครับ JSON ของท่านนะครับ ที่ท่านไปเปลี่ยนเป็นของท่านเรียบร้อยนะครับ ใน 20 ปุ่มนั้นนะครับ Ctrl C นะครับแล้วก็เอามาวางตรงนี้ Ctrl V จากนั้นเมื่อวางเสร็จนะครับ ให้กดปุ่ม Send ตรงนี้นะครับ และมันจะขึ้น 200 โอเคแบบนี้ แล้วก็นะครับเลื่อนตัวนี้ขึ้นไป แล้วก๊อปเอา rich menu ID นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเอาฟันหนูมาด้วยนะครับ ไม่ต้องเอา double quote มานะครับ Ctrl C เมื่อ copy ID เสร็จแล้วนะครับ มาตรง Upload ครับ คลิกไปที่ Upload ครับ และมาที่ Body อีกครั้งหนึ่งครับ คลิก จากนั้นให้กดกากบาทตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ rich menu 20 ปุ่มของท่านขึ้นมา กด Open ครับ จากนั้นท่านจะเห็น rich menu ตรงนี้นะครับ สีส้มๆเนี่ยนะครับ ให้ลบปีกกาออกให้หมดเลย เหลือแค่ slash หน้า slash หลังนะครับ slash คู่กัน แล้วก็วางนะครับ Ctrl V rich menu ที่ท่าน Copy มาเมื่อสักครู่นี้ลงไปตรงนี้แทน แล้วก็กด Send ครับ แล้วก็จะได้ 200 โอเคอีกครั้งหนึ่งตามนี้ ขั้นสุดท้ายไปที่ set default ตรงนี้ครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ rich menu ตัวนี้ลบออก delete เลย มันก็จะเป็น slash control v นะครับ rich menu แล้วก็เสร็จ send อีกครั้งหนึ่งครับ ท่านก็จะได้ 200 โอเคเป็นครั้งที่ 3 ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ไปเช็คในมือถือท่านเลยว่า rich menu 20 ปุ่ม พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ในการอัปเดต rich menu นั้นนะครับ ท่านก็มาเปลี่ยนแค่ 3 step แค่นี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปทำตั้งแต่ import อีกแล้วนะครับ เมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนข้อความ มีการเปลี่ยนปุ่มนะครับ เปลี่ยนลิงก์นะครับ อะไรต่างๆ ก็ Ctrl A นะครับ ลบทิ้งแล้วก็เริ่ม step ใหม่ วางลงไปกด send 200 อัปโหลดนะครับตอนที่วางลงไปเมื่อไหร่ที่กด send 200เนี่ยเราจะได้ ID ใหม่ทุกครั้งนะครับ ก็ให้เอา ID ใหม่นี้นะครับ มาทำการอัปโหลด แล้วก็มาแก้ ID ข้างบนนี้นะครับ เป็น ID ใหม่ แล้วก็ send 200 แล้วก็ set default ก็เอา ID ตัวใหม่นะครับ มาแทนที่ ID ตัวเก่า ก็ send 200 แค่นี้เองนะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตนะครับ rich menu ด้วย Postman นะครับ ยังไงก็ดูคลิปนี้แล้วก็ลองทำตามดูนะครับ สวัสดีครับ